สวัสดีตอนเช้าค่ะ เรามาอัปเดตแม่พันธุ์หอยขมรัตนะนะคะ จากที่เราได้น้องมานะคะ ที่เราปล่อยลงไปเราพักฟื้นน้องไว้ก่อนนะคะ น้องๆทุกตัวรอดหมดนะคะ รอดหมดเลย อ่า แล้วแค่ผ่านไปแค่หนึ่งคืนนะคะ แม่หอยได้ออกลูกหอยออกมาหลายตัวเหมือนกันค่ะ ประมาณสิบกว่าตัวได้นะคะ อ่า นี่หนึ่งตัว น้องหอยจิ๋ว น้องมีน้องหอยจิ๋วหนึ่งตัว อ่า น้องหอยจิ๋วหนึ่งตัว และไหนนะอ่า อยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง อยู่ตัวหนึ่ง อ่า หนึ่งคืนผ่านไปก็จะมีคลอดลูกมันนะคะ มีออกลูกมา เดี๋ยวนะ มีไหม อืม มีสองตัว สามตัว มีสามตัว เอ้ย สี่ตัว นี่ค่ะ สี่ตัว ตัวที่สี่ อุ้ย ตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลยค่ะ ลูกหอย เห็นไหมคะ ค่ะ มีตัวนี้ หนึ่ง นี่ แล้วก็มีตัวนี้อีก ตรงนี้อีก อ่า เห็นไหมคะ ลูกหอย ลูกหอยเริ่ม เริ่มออก อ่า อ่า แม่พันธุ์หอยออกลูกมาแล้วนะคะ อ่า ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ อ่า แล้วเรามาดูแม่พันธุ์หอยที่เราแยกมาสองตัวที่ตัวน้องเบาๆดูว่าน้องยังอยู่ไหม นี่นะคะ ไม่น่ารอดแล้วค่ะ ลองดูซิ โอ้โห ไม่รอดแล้วค่ะ ไปละ ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งเออตัวนี้ก็เบานะ แต่น้องยังไม่เปิดปากอะค่ะ เบามาก เดี๋ยวให้น้อง ให้น้องสู้ต่ออีก อีกหนึ่งวันนะคะ ก็เบา แต่น้องยังไม่เปิดปาก อ่า เราดู เราดู เราดูอีกหนึ่งวันนะคะ ค่ะ โอเค แต่น้องก็ลอย น้องลอยนะค่ะ อืม จะรอดไหมอ่ะ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานก่อน เราอัปเดตแค่นี้นะคะ หลังจากมาจากที่ทำงาน เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ